คนวัยทองเนี่ย อ่ะส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากฮอร์โมน แต่ส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากสันดาน เขาเรียกว่าแก่กะโหลกกะลา คือแก่แล้วไม่รู้จักปล่อยวางอ่ะ มันจะเอาทุกอย่างตามความพอใจตัวเองอย่างเดียวอ่ะไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงเพื่อใครเลยกูแก่แล้วมึงต้องเปลี่ยนเพื่อกูกูแก่แล้วกูอาบน้ำร้อนมาก่อนมึงต้องฟังกูมันเลยกลายเป็นแบบไม่คิดจะเปลี่ยนอะไรเพื่อใครเลยแม้แต่เปลี่ยนเพื่อตัวเองก็ไม่ยอมเปลี่ยน เพราะวิธีการคือต้องมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับตัวเองให้มากอยู่กับตัวเองรู้กับตัวเองว่าขณะนี้ฉันกำลังทำอะไร แล้วพยายามปล่อยวาง ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นของตัวเองที่มีที่เป็นอยู่อะพยายามปล่อยวางเยอะๆอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรเยอะในในที่สุดเนี่ยเราแก่แล้วอีกหน่อยไม่กี่วันอีกไม่กี่เดือนอีกไม่กี่ปีมันก็ตายแล้วนึกออกไหม คือคนแก่ทุกคนเนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรเตรียมตัวตาย ไม่ใช่เตรียมตัวในการขวนขวายเอาทุกอย่างมาเป็นของฉันอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่รู้จักลดละเลิก คนที่สูงอายุคนวัยเกษียณเนี่ยต้องเตรียมตัวรอคอยความตายแล้วเพราะอะไรความตายมันใกล้เรานิดเดียวคนอายุเยอะอะ อย่าว่าแต่คนอายุเยอะเลยพวกเราทุกคนที่อายุน้อยๆนั่งกันอยู่ตรงเนี้ย สภาพแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะตายช้านะ อาจารย์เนี่ยใช้ชีวิตอาจจะตายเร็วก็ได้พักผ่อนน้อยมากอย่างเงี้ยวันหนึ่งข้างหน้าอาจารย์อาจจะตายก่อนได้บวชก็ได้ใครจะไปรู้หรือไปบวชเข้าไปไม่นานกี่ปีอาจจะตายก็ได้ใครจะไปรู้อาจจะไม่มีโอกาสในการออกมาบอกสอนธรรมะอีกเลยก็ได้ ดังนั้นทุกคนเนี่ยต้องรู้จักปล่อยวางไม่ใช่เฉพาะกับคนวัยชราหรือคนวัยเกษียณ พวกเราทุกคนเนี่ยมีความทุกข์เพราะเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในทุกๆสิ่งว่าเป็นตัวตนจริงของเรา ถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดว่าเป็นของเราเราจะทุกข์ไหมไม่ทุกข์แต่คนวัยเกษียณเนี่ยติดการยึดมั่นถือมั่นว่าต้องมีครอบครัวมาอยู่ใกล้ๆฉัน ลูกต้องเอาอกเอาใจฉันเมื่อก่อนเนี่ยลูกเนี่ยเรียกหาความรักจากพ่อแม่ว่าพ่อแม่เนี่ยรักลูกไม่เท่ากัน อย่างนั้นอย่างนี้ทำไมพ่อไม่รักแม่ทำไมแม่ไม่รักลูกลูกรักลูกไม่เท่ากันมันเริ่มเรียกร้องหา แต่ปรากฏพอเวลาโตไปกลายเป็นพ่อเป็นแม่ไปเรียกร้องหาความรักจากลูกแทนสลับกันแล้ว จากพ่อแม่เคยเป็นผู้ใหญ่ปัจจุบันเป็นอะไรกลายมาเป็นเด็กแทนเรียบร้อยแล้วมันสลับที่สลับทางกันไปหมดเพราะอะไรเพราะการไม่รู้จักปล่อยวางบวกกับอะไรความกลัวเข้าจู่โจมในการใช้ชีวิตคนสูงอายุเนี่ยกลัวอะไรกลัวตายอย่างเดียวดาย กลัวตายแบบไม่มีครอบครัวมาลายล้อมกลัวต้องตายคนเดียวอ่ะ กลัวไม่มีใครรักกลัวลูกหลานไม่รักกลัวลูกหลานทอดทิ้งมันจะกลัวตรงนี้เพราะอะไรมันเริ่มเข้าสู่ชีวิตบั้นปลาย พอเวลามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยปัญหามันเกิดตรงที่ว่าเขาไม่ยอมปล่อยอะไรออกจากเขาเลยก็เลยกลายเป็นขวนขวายยึดมั่นถือมั่นทุกสิ่งมาเป็นของตนก็เกิดความทุกข์เข้าจู่โจม ทีนี้เราจะแก้ไขความทุกข์นี้ได้ยังไง อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดว่าเป็นตัวตนของเราถ้าเรา